Hey! Help!
เดโมแรกของ Resident Evil Requiem แล้วก็ตัวอย่าง trailer ล่าสุดของงาน Gamescom ได้เปิดตัวเนื้อหาออกมาได้เยอะมากๆ และผมได้วิเคราะห์แล้วก็มันเชื่อมโยงกับตัวอย่าง trailer แรกมากเลยนะครับ โดยตัวอย่าง trailer ที่เราได้เห็นในตัวงาน Gamescom เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเหตุการณ์ที่ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นช่วงเหตุการณ์ที่ Alyssa Ashcroft กับ Grace Ashcroft ได้เข้ามาทำข่าวที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในช่วงปี 2020 นะ ซึ่ง Grace กับ Alyssa Ashcroft เนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์ที่อยู่ในโรงแรมนะครับ ซึ่ง Grace เนี่ยก็กำลังพิมพ์งานอยู่นะ แต่ว่าแม่ของเธอเนี่ยก็ให้ Grace เนี่ยรับสายนะครับ เธอก็เลยตอบแบบส่งๆลวกๆไปว่าเหมือนจะมีใครสักคนหนึ่งโทรมาถามว่านี่คือคุณแอสครอฟหรือเปล่า จากนั้นสายก็ตัดไปครับ หลังจากที่ Grace บอกว่าใช่นั่นเอง ซึ่งอลิซาแอสครอฟก็เริ่มสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นไฟก็ดับครับ จากนั้นเธอก็ไหวตัวทันแล้วว่า แล้วเธอก็บอกกับลูกสาวว่าให้รีบหนีออกไปจากที่นี่ เพราะพวกมันกำลังมาแล้ว ทั้งสองคนก็ได้เดินทางพยายามจะหนีออกจากโรงแรมครับ แต่ก็เหมือนจะเจอกับเจ้าที่โรงแรมได้ปรากฏตัวขึ้น จากนั้นก็มีชายปริศนาได้ทำการจัดการกับเจ้าหน้าที่คนนั้นนะครับ ซึ่งพอได้ซูมเข้าไปดูเนี่ยกลายเป็นว่ายังไม่เห็นหน้าตาของเขานะ แต่ว่าเห็นรูปร่างของเขาที่เป็นชายปริศนาที่มีรอยเลือดสีขาวๆนะครับ แล้วก็หน้าตาซีดเลยทีเดียว ซึ่งน่าจะแบบมีอะไรบางอย่างถูกทดลองไปแล้วนะครับ ซึ่งเป้าหมายของตัวละครนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะ แต่ว่าน่าจะเป็นตัวทดลองที่ มีความสามารถพิเศษที่ว้าไปมาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าดูเหมือนเป็นตัวละครที่ไวมากๆ จากนั้นแม่ลูกอย่างอาริซาแอสครอฟแล้วก็เกรซเนี่ยก็ได้รีบวิ่งหนีมา จากนั้นก็ด้วยความหวาดกลัวที่เกรซให้เห็นเหตุการณ์สุดสยองขวัญไป แม่ก็ปลอบลูกของตัวเองนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้ารอดออกไปได้จะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ความหวังของแม่ก็คือเกรซเท่านั้น จากนั้นอาริซาแอสครอฟก็ถูกจัดการนะครับ โดยถ้าผมซูมเข้าไปดูเนี่ยเหมือนกับจะโดนเหล็กแหลมๆทิ่มเข้าไปนะครับ แล้วต่อมาผมคิดว่ามันน่าจะเชื่อมโยงกับ trailer แล้วก็ตัว demo ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าตัวของ Grace Ashcroft เนี่ยใส่เสื้อสีขาวด้านในนะครับ ส่วนมีการใส่ผ้าคลุมสีดำด้วยนะครับ ตอนแรกผมก็พยายามโฟกัสไปที่ตัว trailer แหละ แล้วผมก็คิดว่าตัว demo ที่เราเห็นเนี่ย มันจะเป็น gameplay ที่เกิดขึ้นในช่วง 8 ปีก่อนครับ ซึ่งตัวของ Grace Ashcroft เนี่ยหลังจากที่ตัวลิซ่าถูกจัดการไปเนี่ย ก็น่าจะตื่นขึ้นมาแล้วก็โดนจับขังนะครับ แล้วก็มีการทดลองอะไรบางอย่าง ซึ่งในตัวเกม Resident Evil Requiem เนี่ยสามารถแบ่งมุมมองได้เป็นแบบ first person แล้วก็ third person เลยครับ ซึ่งในตัว cutscene ก็จะมีการเปิดแบบ real time cutscene ด้วย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมี cutscene แบบ third person เป็นหลักนะครับ คล้ายๆกับตัวเกม Resident Evil ภาคที่ 2 Remake แล้วก็ 3 Remake ครับ ตัว demo เนี่ยเปิดตัวมาปุ๊บดูเหมือนว่าตัวของ Grace จะมึนหัวครับ แล้วร่างกายของเธอเหมือนจะถูกทดลองอะไรบางอย่าง โดยจะมีกระดาษเอกสารเขียนว่าตอนช่วง4ทุ่ม3นาทีมีการเริ่มเจาะเลือด จากนั้นช่วงเวลาต่อมา4ทุ่ม5นาทีมีการตรวจชีพจรแต่ไม่พบความผิดปกติใดๆนะครับ จากนั้นช่วงเวลา4ทุ่ม11นาทีก็มีการให้ยาเพิ่มเติม แล้วก็ช่วง 22นาที18นะครับ จะมีอาการที่เริ่มที่จะเป็นปกติแล้ว แล้วก็เตรียมทำการตรวจสอบเพิ่มเติม อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลของ Grace Ashcroft หรือว่าเป็นตัวละครอื่นนะครับ แต่ก็มีกระดาษที่วางเอาไว้ ตัวบรรยากาศที่คล้ายๆกับ Resident Evil ภาคที่ 7 นะครับ แล้วก็เหมือนกับจะเป็นพื้นที่ปิด แล้วก็พื้นที่แคบด้วย ซึ่งในตัว demo เนี่ย ตัวผู้เล่นในหลายๆคนเนี่ยมีการสามารถแบบเปิดไฟปิดไฟในแต่ละห้องได้นะครับ ซึ่งมันเป็นจุดเด่นจุดสำคัญเลย เพราะว่าในภาคนี้เนี่ยเหมือนตัวละครศัตรูเนี่ย จะเล่นกับแสงไฟครับ ซึ่งในตัวเกมภาค Requiem เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมีธงทางเดิน แล้วก็จะมีปริศนาให้ตัวของ Grace เนี่ยดำเนินไปตามภารกิจต่างๆนะครับ โดยก็จะมีหัวข้อที่แนะนำตัวผู้เล่นเหมือนกันว่าให้ไปตามหาอะไรนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวกุญแจ ที่เป็นหมายเลข 201 นะครับ ที่ Grace ต้องตามหาตัวของฟิลส์ด้วย ซึ่ง Grace เนี่ยก็ได้เข้ามาตรงบริเวณที่ต้องไปตามหาฟิลเพราะว่ามันเป็นห้องลูกกรงนะครับ จากนั้นตัวของ Grace เนี่ยก็ได้เข้าไปเจอกับกุญแจห้อง 201 จากนั้นเธอก็ได้อุปกรณ์อย่างไฟแช็กแล้วก็เห็นตัวฟิลส์ที่มันอยู่นะครับ แต่มีตะปูติดอยู่นะ ต้องไปหาไขควงถึงจะสามารถหยิบฟิวส์ออกมาได้ จากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของ Grace เนี่ยจะได้พบกับไฟแช็กนะครับที่สามารถเปิดได้แล้วก็ตามสำรวจพื้นที่ต่างๆ จนเธอได้พบกับ cutscene ที่จะเจอกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เหมือนจะติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไป จากนั้นเจ้าตัวสัตว์ประหลาดอสุรกายตัวใหญ่ที่มีฟันหนานะครับได้ปรากฏตัว ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับ mini boss ที่คล้ายๆกับตัวอย่าง Mr. X แล้วก็ตัว Tyrant ด้วยนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากตัวอื่นตรงที่มันจะเหมือนคล้ายๆกับอลิซาเทรเวอร์นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครในเกม Resident Evil ภาคที่ 1 นะครับ ซึ่งได้เดินตามไล่ล่าตัวของ Grace Ashcroft ในคฤหาสน์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันจะแพ้แสงไฟครับ ถ้าตัวของ Grace Ashcroft เนี่ยวิ่งหนีเอาตัวรอดมาอยู่ที่ห้องที่มีแสงไฟสว่างๆเนี่ย มันจะรีบหนีหายไปทันที ในตัวของ demo เนี่ยจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของขวดแก้วที่สามารถหลอกล่อเจ้าตัวอสุรกายตัวนี้ได้ รวมไปถึงในตัวของ Grace Ashcroft เนี่ยถ้าโดนจับตัวได้เนี่ยคือไม่ใช่ one shot kill นะครับ แต่ยังสามารถเอาตัวรอดจากเจ้าตัวสิ่งนี้ได้ หลังจากที่มันกัดไปหนึ่งทีนะครับเลือดของ Grace Ashcroft ก็จะลดลง แล้วร่างกายของเธอก็จะบาดเจ็บขึ้น ซึ่งมันก็จะมีแอนิเมชันตอนที่เธอสะดุดล้ม หรือว่าวิ่งหนีด้วย ซึ่งมันจะเหมือนกับอาการ panic ในตัวเธอนะครับที่พยายามจะเอาตัวรอด ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวอสุรกายเนี่ยมันยังมีความสามารถในการปีนกำแพง หนีไปหนีมาได้ด้วย แล้วมันก็จะโผล่มาในที่มืดนะครับรวมไปถึงมันจะสามารถพังประตูออกมาได้ด้วย แล้วก็จะเป็นการเปิดเส้นทางใหม่ได้ด้วย ซึ่งหลังจากนั้นตัวของ Grace Ashcroft ก็พยายามเอาตัวรอดในที่มืดนะครับ แล้วก็ได้พบกับไขควง แล้วก็ได้รีบเปิดฟิวส์ออกมา จากนั้น cutscene ก็จะปรากฏออกมาว่ามินิมอสตัวนี้กำลังไล่ล่าเกรซนะครับ จากนั้นเกรซก็จะวิ่งหนีด้วยความทุลักทุเลนะครับ ก่อนที่ demo จะจบลงตรงที่ตัวของเกรซเนี่ยได้ ใช้ฟิวส์ในการเปิดประตู แล้วก็เข้ามาสู่โถงคฤหาสน์ครั้งอันใหญ่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของโรงแรมนี่แหละครับ แล้วก็มันก็จะเป็นการจบ demo ลงนั่นเอง
Infected.
ซึ่งจากการที่ผมได้ดูทั้งตัว demo ทั้งตัว trailer ทั้ง2 trailer แล้ว ผมคิดว่าตอนนี้ตัวของ Grace Ashcroft เนี่ยกำลังจะเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่ในตัว trailer แรกมีการพูดถึงมานะครับว่า 8 ปีก่อนที่ตัวของ Grace Ashcroft ได้ไปเผชิญหน้ากับสิ่งบางอย่างที่อลิซาแอชคอฟแม่ของเธอเนี่ยถูกสังหารไปเนี่ยหรือว่าถูกฆาตกรรมไปเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีการ guideline จากตัวหัวข้อการแนะนำการเล่นนะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นการเล่าเรื่องในอดีต เพราะว่ามันจะเป็นการที่มีการ guideline อย่างชัดเจน แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรที่หักมุมอะไรเงี้ยครับ ซึ่งคิดว่าตัวของ Grace Ashcroft เนี่ย ที่ได้ใส่ชุดสีดำที่เป็นเสื้อคลุมสีดำนะครับ ส่วนเสื้อด้านในเป็นสีขาวเนี่ย เป็นไปได้ว่านี่จะเป็นเหตุการณ์เล่าในอดีต เพื่อที่จะเข้ามาเชื่อมโยงสู่ตัว trailer ที่จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความลับของเมือง Raccoon City แล้วก็บริษัท Umbrella Corporation ซึ่งก็จะผ่านเหตุการณ์มา 30 ปีนะครับ ซึ่งตัวของ trailer แรกเนี่ยมีการเล่าว่าแม่ของเกรซเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อ 8 ปีก่อน ซึ่งน่าจะเป็นช่วงปี 2020 นะครับ ส่วนตัวอสุรกายอาวุธชีวภาพเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่จะเฉลยเรื่องราวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่า จะสามารถเล่าได้หรือเปล่านะ ซึ่งแต่ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าคือใครนะครับ ถ้าใครคิดว่าเป็นตัวละครนั้นเนี่ยฝากคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกดหัวใจไว้นะครับ ว่าถ้าใครเดาถูกหรือว่าเดาเหมือนผมนะ เอางี้ละกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็นใครแล้วก็ Grace Ashcroft จะรอดหรือไม่เนี่ย ผมคิดว่า Grace Ashcroft น่าจะรอดครับ แล้วตัวของ Grace Ashcroft อาจจะมีเชื้ออะไรบางอย่างที่ติดออกมาด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกนะฮะ เดี๋ยวจะมา เล่าให้เพิ่มเติมอีกนะครับ ไม่รู้ว่าชะตาชีวิตของเกรซจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมในงานอื่นๆของ CaPCOM หรือว่ามี demo อื่นผมจะมารีบแชร์เพื่อได้ดูกันเลยนะฮะยังขอบคุณทุกคนมากครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ